สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับ ก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่า Bitcoin นะครับทำท่าทียังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะพูดคลิปนี้นะครับ ผมมั่นใจเลยนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ผมจะบอกว่าเราอยู่ใกล้จุดต่ำสุดแล้วนะครับ แน่นอนครับว่าผมทำคลิปไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นเลยภายในวันนี้นะครับ หรืออาจจะตกลงมาอีกได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมใหญ่เนี่ยนะครับ เราจะขึ้นไปนะครับ ถามว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะครับ เหตุผลแรกนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ มาดูภาพรวมใหญ่ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆมาดูภาพรวมใหญ่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่า ภาพรวมใหญ่เนี่ยนะครับ เราทำเป็นทรงอะไรครับ เป็นทรง falling wedge เห็นไหมครับ ก็คือทรงแบบนี้นะครับ มีโอกาสที่ Bitcoin นะครับจะกลายเป็นขึ้นต่อนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าผมพาไปดู ดี เอ็กซ์ วาย บ้างนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยนะครับ ขึ้นอย่างสูงเลยถูกไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหม แต่ตอนนี้นะครับ มันใกล้จะชนต้านเต็มที่แล้วนะครับ ถ้า ดี เอ็กซ์ วาย ทำทรงแบบนี้นะครับ ทรงแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นทรงที่บ่งบอกว่า ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ อาจจะชนต้านตรงนี้นะครับ แล้วกลายเป็นขาลงนะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ ดี เอ็กซ์ วาย ลงเนี่ยนะครับ Bitcoin จะกลายเป็นขึ้นแทนนะครับ แต่ถามว่าต้านของ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยนะครับ อยู่ตรงประมาณไหน ผมอาจจะไม่ได้แม่นเป๊ะๆนะครับ แต่ว่าอาจจะอยู่ตรงประมาณโซนหนึ่ง หนึ่งร้อยเก้านะครับ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าถึงหนึ่งร้อยแปด ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นโซนต้านของ ดี เอ็กซ์ วาย แล้วนะครับ ถ้า ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ไม่ทะลุขึ้นไปนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ ดี เอ็กซ์ วาย จะตกอย่างแรงเลยนะครับ โอเคครับ อย่างต่อมานะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อนๆดูกราฟตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดผมย้อนกลับพาไปดูนะครับ ของปี สองพันสิบสี่ นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตอนปี สองพันสิบสี่ เนี่ยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่แถบสีเขียวนะครับ เกิดขึ้นนะครับ มันจะเป็นการบ่งบอกว่าตรงเนี้ยนะครับ คือจุดต่ำสุดนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ เกิดขึ้นเป็นจุดต่ำสุดนะครับ อันนี้คือของปี สองพันสิบสี่ นะครับ แล้วถ้าเกิดผมพามาดูของปี สองพันสิบแปด นะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นกราฟตรงนี้ไหมครับ ถ้าเกิดว่า Bitcoin นะครับ เริ่มกราฟเป็นสีเขียวขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ มันเป็นการบ่งบอกว่า Bitcoin นะครับ อยู่ใกล้บริเวณจุดต่ำสุดมากๆแล้วนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ ถ้าเส้นนี้นะครับ ขึ้นมาทำเป็นสีแดงตรงเหนือเส้นตรงกลางเนี่ยนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ Bitcoin นะครับ จะเป็นสัญญาณของการกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ แล้วปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าผมพามาดูตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ตอนนี้เราเกิดแถบสีเขียวขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่ว่าผมจะพาไปดูของปีไหนก็ตามนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ แถบสีเขียวก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ ถ้าผมพามาดูปีนี้ล่ะ นะครับ ปีนี้นะครับแถบสีเขียวขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เรารอคืออะไรครับ เรารอให้เส้นสีเขียวเนี่ยนะครับขึ้นไปยืนตรงนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นเส้นสีแดง ตอนนั้นครับจะเป็นสัญญาณของการกลับขึ้นของ Bitcoin นะครับ โดยสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้นะครับเส้นที่เพื่อนๆเห็นนี้นะครับ คือเส้นที่บ่งบอกนะครับ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มันตัดกันนะครับ มันจะบ่งบอกว่า Bitcoin นะครับอยู่ในบริเวณต่ำสุดนะครับ มันไม่ได้บ่งบอกว่าแท่งนั้นน่ะเป็นจุดต่ำสุดนะครับ เพียงแต่ว่าในปี สองพันสิบแปด นะครับ มันบอกว่าแท่งเนี่ยคือจุดต่ำสุดนะครับ แล้วก็ในบริเวณเนี่ยนะครับ เป็นบริเวณที่น่าเก็บของนะครับ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยบริเวณนี้น่าเก็บของจริงหรอนะครับ คือมันมีการสวิงพันกว่าจุดนะครับ ตอนนั้น Bitcoin อยู่ที่ราคา สี่พัน คือมันสวิงเยอะนะครับ ผมเลยต้องบอกว่า เพื่อนๆที่จะเก็บเนี่ยนะครับ ต้องค่อนข้างใจแข็งนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเก็บไปวันนี้แล้วเราเก็บตรงนี้ใช่ไหมครับ เราเก็บ Bitcoin ไปแล้วนะครับ เราเก็บราคาตรงนี้ปุ๊บ วันรุ่งขึ้นมีการตกลงมา เราใจอ่อนเราขายนะครับ แล้วเราก็รอไป แล้วเราจะรอจุดต่ำสุดลงไปอีกนะครับ แต่สุดท้ายมันไม่มานะครับ คือถ้าเกิดเราคิดว่าเราพอใจในราคานี้นะครับ เราต้องใจแข็งนิดนึงนะครับ ว่าเราพอใจแล้วในราคานี้นะครับ ถือว่าเป็นจุดที่โอเคแล้วนะครับ แล้วถามว่าของปี สองพันสิบสี่ ล่ะเป็นยังไงนะครับ ของปี สองพันสิบสี่ ก็เช่นกันนะครับ เราตัดกันจุดต่ำสุดตรงนี้นะครับ เพียงแต่ว่ามันมีการตกลงมาอีกแท่งหนึ่งนะครับ แต่ถามว่าบริเวณเนี้ยคือจุดต่ำสุดไหม สองเส้นนี้นะครับ ตัดกันวันที่หกนะครับ เดือนที่แล้วนะครับ แล้วทีเนี้ยมันตกลงมาอีกแท่งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าผมตามของปี สองพันสิบแปด นะครับ และตามของปี สองพันสิบสี่ นะครับ มันคือการบ่งบอกว่าอะไรครับ บ่งบอกว่าเนี่ยนะครับ แท่งเนี่ยคือแท่งต่ำสุดนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าผมพามาดูอีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นนี้ก็คือเส้นสีเหลืองที่ผมเคยบอกไว้เสมอนะครับ ว่าถ้า Bitcoin นะครับ มีการตกลงมานะครับ มันมักจะมาชนเส้นเหลืองนี้แล้วมีการดีดขึ้นนะครับ แน่นอนครับว่า ปีนี้ไม่เหมือนกับปีอื่นๆที่ผมจะบอกเพื่อนๆคือเราต้องชั่งใจนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ ช่วงนี้คือช่วง Golden Zone เห็นไหมครับ Golden Zone ที่ควรซื้อ Bitcoin Golden Zone ที่ควรซื้อ Bitcoin นะครับ ของปีก่อนๆก็เช่นกันนะครับ Golden Zone Golden Zone นะครับ แล้วถามว่าตอนนี้เราอยู่ในราคา Golden Zone ไหมนะครับ เราอยู่ในราคา Golden Zone นะครับ เพียงแต่ว่าของปีนี้นะครับ เรามีการตกปิดทะลุแท่งและเรามายืนตรงเนี้ยประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วนะครับ ก็ต้องค่อนข้างระวังนิดนึงนะครับ ตรงช่วงบริเวณเนี้ยมีการเปลี่ยนไปนะครับ แต่ถามว่า indicator ตัวอื่นเนี่ยบ่งบอกว่าตรงนี้คือจุดต่ำสุดไหมแน่นอนครับ ตัวอื่นบ่งบอกว่าตรงนี้คือจุดต่ำสุดนะครับ ทีนี้นะครับผมอยากพาเพื่อนๆมาดูตรงนี้บ้างนะครับ เพื่อนๆจำได้ไหมครับ ที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปนะครับ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่แท่งเทียนของ Bitcoin นะครับอยู่ต่ำกว่าเส้นสีแดงนะครับ แล้ว อาร์ เอส ไอ นะครับลงมาชนเส้นสีเหลืองนะครับ พร้อมกับ Stochastic นะครับที่อยู่ต่ำกว่าเส้นปะนะครับ ตรงนั้นนะครับจะเป็นการบ่งบอกถึงจุดต่ำสุดของ Bitcoin นะครับ แล้วถามว่าถ้าเกิดผมพามาดูปี สองพันสิบแปด นะครับ เช่นกันครับ เราตกลงมาใช่ไหมครับ อยู่ต่ำกว่าเส้นสีเหลืองนะครับ แล้ว stochastic อยู่ต่ำกว่าเส้นปะนะครับ ตรงนี้ก็บ่งบอกว่าตรงนี้คือจุดต่ำสุดนะครับ ของปี สองพันสิบสี่ ก็เช่นกันนะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับลงมาชนเส้นสีเหลืองนะครับ แท่งนะครับอยู่ต่ำกว่าเส้นสีแดงนะครับ แล้ว stochastic นะครับอยู่ต่ำกว่าเส้นปะ อันนี้ถือว่าครบสามเงื่อนไขนะครับ ทีนี้นะครับ ผมพาเพื่อนๆมาดูเนี่ยนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อจะให้เพื่อนๆดูว่า indicator หลายๆตัวนะครับ ได้บ่งบอกว่า Bitcoin นะครับ มีโอกาสที่จะเป็นจุดต่ำสุดมากแล้วนะครับ ในบริเวณตรงแถวนี้นะครับ แน่นอนครับตอนเนี้ยมันกำลังตกนะครับ ผมรู้เลยว่าถ้าผมออกมาพูดคลิปนี้นะครับ จะต้องมีคนส่วนมากนะครับ ที่ไม่เห็นด้วยนะครับ แต่ว่าผมอยากให้เพื่อนๆมาคิดอีกมุมนึงนะครับ ถ้าสมมติว่าคนทั่วโลกนะครับ เขาคิดว่ามันจะตกต่อไปนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกเลยว่าส่วนมากกราฟมันจะลงมาไม่ถึงนะครับ แล้วมันจะช็อกตลาดนะครับ มันจะทำให้คนบางกลุ่มเท่านั้นที่รวยนะครับ และคนส่วนมากนะครับ ที่พลาดจุดต่ำสุดเนี่ยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเขารอนะครับ เขารอว่า Bitcoin นะครับ จะต้องลงไปต่ำกว่านี้อีกนะครับ เขามัวแต่รอรอรอแล้วสุดท้ายนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ Bitcoin ไม่ลงมารับนะครับ ก็กลายเป็นรอเกอร์นะครับ ถามว่าคนกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับ คือกลุ่มไหนนะครับ คนกลุ่มนั้นก็คือกลุ่มที่เขาพูดว่า Bitcoin นะครับ จะ moon ตอนราคาประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ ช่วงบริเวณเนี่ยนะครับ ผมพูดทุกวันนะครับ ว่า Bitcoin จะมีการตกอย่างหนักนะครับ แต่ว่าผมจะโดนล้อตอนไหนนะครับ ผมจะโดนล้อตอนที่ Bitcoin นะครับ มันขึ้นแท่งนี้นะครับ มันขึ้นแท่งนี้ผมก็โดนล้อ มันขึ้นแท่งนี้ผมก็โดนล้อนะครับ เพียงแต่ว่าถามว่าตอนเนี้ยคนกลุ่มนั้นเขาหายไปไหนนะครับ แน่นอนครับ พอเขาเห็นแล้วว่ากราฟมันเฉลยว่ามันจะตกมาอย่างหนักนะครับ แล้วตอนนี้ก็เช่นกันนะครับ คนกลุ่มเดิมนะครับ ก็จะทำพลาดแบบเดิมนะครับ คือเขาจะคิดว่า Bitcoin นะครับ มูลตอนนั้น แล้วตอนนี้เขาก็คิดว่า Bitcoin จะต้องตกลงไปอีกนะครับ ผมไม่ปฏิเสธนะครับ ว่ามันอาจจะตกลงไปได้อีกนะครับ แต่ถามว่ามันจะตกลงไปเยอะมากแค่ไหน มันอาจจะไม่ได้ตกลงไปแบบถึงราคาที่เขาคิดไว้แบบ แปดพัน เก้าพัน อย่างเงี้ย คงไปไม่ถึงแล้วนะครับ อย่างมากเลยที่ผมบอกคือ หนึ่งหมื่นสามพัน เนี่ยคือมากสุดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดต่ำลงไปกว่านี้นะครับ ผมคิดว่าแนวต้านจริงๆของมันเนี่ยจะมีอยู่ตรงประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับ ตรงเนี้ยถ้าเกิดมันลงมาได้เนี่ยนะครับ อาจจะมาอยู่ตรงประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเรามัวแต่รอเนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่มาถึงล่ะนะครับ จะมีแค่คนหยิบมือเท่านั้นนะครับ ที่จะได้กำไรจากตอนนี้ไป นะครับ ก็ เผื่อใจไว้ด้วยนะครับ แน่นอนครับ การเล่นอะไรทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ ผมแค่มาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ ถ้าเพื่อนๆ จะนำไปปรับใช้อะไรยังไงก็อันนั้นก็เป็นในส่วนของเพื่อนๆเลยนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆมาดูสิ่งที่ผมกังวลนะครับก็แน่นอนนะครับ bearish engulfing ที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ว่าตั้งแต่มี Bitcoin มาเนี่ยนะครับ ไม่เคยทำแท่งแบบนี้มาก่อนนะครับ คือแท่งสีแดงนะครับกลืนกินแท่งสีเขียวนะครับ อันเนี้ยก็เป็นสัญลักษณ์ของการตกต่อได้นะครับ แล้วอีกอันนึงนะครับ ก็คือเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับ ที่ Bitcoin นะครับไม่สามารถทะลุผ่านไปได้นะครับ แล้วก็มาย้ำอยู่ในบริเวณตรงนี้นะครับ ใต้เส้นสีเหลืองนะครับ ซึ่งในประวัติศาสตร์นะครับ Bitcoin ไม่เคยทะลุเส้นสีเหลืองตรงนี้มาเลยนะครับ ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดทั้งหมดที่ผมโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับ indicator ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ กับตอนเนี้ย มีแค่ สอง ตัวนะครับ ที่บ่งบอกว่า Bitcoin อาจจะตกต่อนะครับสำหรับผมเนาะ แล้ว indicator อีกหลายตัวเลยนะครับ ที่บ่งบอกว่าตรงเนี้ยคือจุดต่ำสุด คือถ้าเพื่อนๆย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆนะครับ ตอนนั้นผมเคยบอกไว้ว่าเพื่อนๆต้องชั่งใจนะครับว่า มี indicator บางตัวนะครับ ที่บ่งบอกว่า Bitcoin จะกลายเป็นขาขึ้นนะครับ แต่โดยส่วนมากแล้วนะครับ บอกว่า Bitcoin กำลังจะกลายเป็นขาลงนะครับ ผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะกลายเป็นลง ตอนนี้ก็เช่นกันนะครับ indicator หลาย ๆ ตัวบอกว่า Bitcoin จะกลายเป็นขาขึ้นนะครับ แต่มีบางตัวที่บอกว่ามันจะกลายเป็นขาลงนะครับ แต่แน่นอนครับเพื่อนๆอาจจะบอกว่าตอนเนี้ย มันมีข่าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อเงินฝืดนะครับ สงครามหรือว่าอะไรก็ตามที่มาโจมตีบิตคอยน์นะครับ แต่ผมต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดผมพูดแบบนั้นนะครับ ก็คือง่ายมากนะครับที่จะพูดว่า เพื่อนๆครับบิตคอยน์จะตกต่อ เพราะว่ามีสงครามนะครับ เพราะว่ามีเงินเฟ้อนะครับ มีเงินฝืดนะครับ มี มีเฟดนะครับ มาประกาศข่าวแย่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คืออันนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่คนสามารถสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกข่าวหลอกลวงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดจากปากคนนะครับ อันนั้นเราไม่สามารถเอามาอ้างอิงอะไรได้เลยนะครับ ถามว่าเชื่อได้ไหมแน่นอนครับ เราเอามาฟังหูไว้หูได้นะครับ แต่สุดท้ายนะครับ กราฟจะเป็นตัวบ่งบอกทุกอย่างนะครับ ตอนเนี้ยผมมาพูดเนี่ยคลิปเนี่ย อาจจะโดนด่าเยอะนะครับ แต่คนที่มาด่าเนี่ยครับก็เป็นคนกลุ่มที่เขาบอกว่า Bitcoin จะ moon ช่วงบริเวณนี้นะครับเขาก็กลับมาด่าอีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็ชั่งใจดูนะครับว่า ตอนเนี้ยเราควรจะซื้อ หรือว่าตอนเนี้ยเราควรจะรอนะครับ และใครนะครับที่สนใจซื้อคลิปสอนนะครับ ก็ติดต่อทักไลน์ตรงนี้มาได้เลยนะครับ คลิปสอนจะมี สาม คลิปนะครับ คลิปสอน basic นะครับสำหรับคนไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ สอนพวก Fibo ตี trend line ตีกราฟอะไรว่าไปนะครับ ส่วน Advanced เนี่ยนะครับจะเป็นการสอนวิเคราะห์ด้วย indicator ที่ผมคัดมาว่าดีที่สุดสำหรับการดู Bitcoin นะครับ แล้วก็ตัวที่สามนะครับจะเป็น สอนหาเหรียญ shitcoin หรือว่าเหรียญมีมี่นั่นเองนะครับ เหรียญพวกเหรียญที่เพิ่งเกิดใหม่ไม่กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วเราก็มานั่งหาว่ามันเกิดจากไหนยังไงทำยังไงซื้อไปโอกาส moon หมื่นเปอร์เซ็นต์ก็ จะง่ายกว่าเหรียญทั่วไปที่เกิดมานานแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มีโบรกเกอร์เล่นนะครับ ผมขอแนะนำโบรกเกอร์ OKX นะครับโบรกเกอร์ OKX เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ สมัครผ่านลิงก์ผมด้านล่างนี้นะครับ จะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมตลอดชีวิตนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อไม้ไหนก็ตามนะครับ ทุกไม้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วใครสนใจย้ายมาเล่นโบรกเกอร์ OKX ก็ยินดีนะครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.